ปานี ปานีผอมแต่น้อย
ชื่อปลานี
ผอม
ผอมสะน้อย อยู่บ้าน
อยู่บ้านท่าเยี่ยม
บ้านท่าเยี่ยมหมู่
หมู่สี่ตำบลบ่อปลาทอง
หมู่สี่ตำบลบ่อปลาทอง
อำเภอปักธงชัย
อำเภอปักธงชัยจังหวัด
จังหวัดนครราชสีมา
นครราชสีมานะครับ
ครับผมนายวันผอมสะน้อย
ครับ
บ้านท่าเยี่ยม
ครับ
อยู่ตำบลบ่อปลาทอง
ตำบลบ่อปลาทอง
อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
ครับ พี่สังเกตดูรวงข้าวครับรวงข้าวที่พี่เห็นอยู่ตรงนี้ดูว่ามันขึ้นหนาตากว่าทุกปีไหมครับ
หนาตากว่ามากเลยครับมากกว่าทุกปีเลยรวงข้าวแล้วเม็ดดีด้วย
เม็ด
เม็ดแน่นดีด้วย
เม็ดดีกว่าเดิมนะ
ครับดีกว่าเดิม
มันต้นข้าวขึ้นสูง ขนาดขนาดนี้ถือว่ามาตรฐานนะครับประมาณ
มาตรฐานร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
มาตรฐานนะครับ
นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
รวงรวงข้าวตรงนี้เปรียบเทียบกับแปลงอื่นที่เขาเกี่ยวไปแล้วครับ ของของของพี่พี่เกี่ยวไปแล้วชื่ออะไรนะพี่โทษแนะนำตัวท่านนิดหนึ่ง
เนาครับ
ชื่อเนา
ครับ
อยู่บ้าน
บ้านทะเยี่ยม
บ้านท่าเยี่ยมเหมือนกัน
ครับหมู่ที่สี่
ตำ หมู่สี่เหมือนกันตำบลบ่อปลาทองเหมือนกัน
ครับ ครับผม
อำเภอปักธงชัยนครราชสีมาเหมือนกันของพี่เกี่ยวไปแล้ว
ครับ ผมผมผมเกี่ยวมาแล้ว
เกี่ยวไปแล้วของพี่กี่ไร่ครับ
ของผมสามไร่
สามไร่ สามไร่นี่พี่ข้าวสวยขนาดนี้ไหม
ข้าวไม่สวยถึงขนาดนี้คนละพันครับ
คนละสายพันธุ์แล้วไม่สวยขนาดนี้เม็ดไม่ใหญ่
ครับ เม็ดใหญ่
เม็ด
เม็ดใหญ่สวยดีแต่ว่ามันจะห่างกว่านี้
อ๋อห่างกว่านี้
มันจะเป็นใบสูงมากกว่านี้หน่อยนึง
อ๋อเป็นใบเยอะกว่านี้
ครับ
แล้วก็รวงรวงข้าวพูดถึงรวงมันใหญ่เหมือนนี่ไหม
รวงใหญ่ดีพอสมควร
ครับ
แต่ยังไม่ถึงขนาดนี้
แต่ไม่สวยขนาดนี้
ครับแต่มันคนละพันไง
อ่าได้ดีนี้ได้ได้เฉลี่ยไร่ละกี่ตันของพี่
ของผมไร่ละหนึ่งตัน
สามไร่นี่
หนึ่งตันหนึ่งร้อย กิโลกว่า
ประมาณหนึ่งตันหนึ่งร้อยกิโลกว่าๆเกี่ยวไปแล้ว
เกี่ยวไปแล้ว
เกี่ยวไปได้กี่วันนะครับ
เกี่ยวไปได้ประมาณ ยังไม่ถึงอาทิตย์หรอกมั้งยังไม่ทันถึงอาทิตย์เลยครับ
อ๋อไม่ถึงอาทิตย์ข้าวนาปังรุ่นนี้เหมือนกัน
ข้าวนาปังรุ่นเดียวกันครับ
โอเคโอเคแต่ว่าแปลงนี้ดูด้วยสายตามันน่าจะได้มากกว่าเนาะ
แน่นอนเลยครับ
เพราะว่าดู
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดูมันหนาตา
อันนี้มันร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่อยู่แล้วนี่
อืม
ข้าวตัวนี้
ทุกปีที่เคยเห็นมาแปลงนี้เขาทำนามานี่มันมันแตกต่างจากปีนี้ยังไงบ้าง
ที่เคยเห็นมาก็ทำนามาหลายปีแล้วรู้สึกเห็นปีนี่แหละที่ดีที่ดีที่สุดเลยคิดว่าคิดที่มองเห็น
ดีกว่าทุกปีที่ผ่านมา
ครับ
ครับจากผลงานของแร่เอโตมิกนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่เคารพรักทุกท่าน
จากครับ งานในแรกนี่แหละ
ครับ
ประกอบสักนิดสิครับ
เอาทีนี้ <laughs> คุณคุณประกอบ
ครับ
อยู่ในพื้นที่นี้เหมือนกัน
ครับอยู่พื้นที่นี้เหมือนกันครับ
ครับบ้านท่าเยี่ยมตำบลบ่อบ่อปลาทองเหมือนกัน
ครับ
ครับ
นะ
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันเนาะปักธงชัยเหมือนกัน
ครับ ครับ
ที่เห็นนาแปลงนี้ที่ที่ทำมาผืนผืนนาแปลงนี้ที่ผ่านมาทุกปีเป็นไงบ้างครับ
โอ้ทุกปีไม่ดีอย่างนี้หรอครับ ปีทุกปีนี่ข้าวไม่ต้นไม่แข็ง ข้าวล่มบ้างอะไรบ้างข้าวเจ็บบ้างปีนี้เต็มที่เลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ในในพื้นที่ที่ในช่วงฤดูนาปรังปีนี้
ครับผม
ผลผลิตปีนี้ดูหนาตากับปีที่แล้วไหม
ครับโอ้หนาตามากเลยครับโอ้สองเท่าสามเท่าเลย
มั่นใจว่าผลผลิตเพิ่มแน่นอนเนาะ
ครับดีจริงๆครับ
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ยอมรับนะครับ
ยอมรับนะครับเพราะเพราะว่าผมตอนเกี่ยวผมเคยมาดูเรื่อยทุกปี
อ๋อเคยเราเราอยู่ในพื้นที่เราเห็นกันประจำ
ครับ ครับ
แต่ปีนี้เห็นแปลกตาไปเลยความสมบูรณ์
แปลกตาเลยครับ
ชัดเจน
ครับผม
สวยมากครับพี่น้อง สวยจริงๆข้าวนาปังนะครับในพื้นที่ยี่สิบห้าไร่นะครับ ที่ใช้แร่เอโตมิกครับในพื้นที่ เขตบ้านท่าเยี่ยม ตำบล บ่อปลาทอง อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เม็ดสวยครับรวงใหญ่ครับ สวยงามมากกำลังจะเกี่ยวครับวงเร็วๆนี้นะฮะกำลังจะได้เกี่ยว สวยเม็ดลีบแทบไม่เห็นเลยครับพี่น้อง นี่นี่นี่เพียงได้เอาแร่เอโตมิกมาผสมปุ๋ยใส่ตอนก่อนตั้งท้อง หนึ่งครั้งพอเริ่มเริ่มเริ่มจะตั้งท้องกันหนึ่งครั้งแล้วฉีด ตอนตั้งท้องอีกหนึ่งครั้งเท่านั้นเองครับ ใส่ทางดินหนึ่งครั้งแล้วก็ฉีด ให้อาหารทางใบหนึ่งครั้งเพื่อกระตุ้นให้รวงออกมาเสมอกันพร้อมๆกัน แล้วก็เสมอจริงๆครับพี่น้องดูทั้งแปลงนะฮะ สวยงามมากทั้งแปลงเลยครับ ออกเสมอกัน สวยถึงแม้ว่าข้าวจะเหลืองแล้วนะแต่ใบยังเขียว แสดงเป็นตัวบ่งชี้ว่า ข้าวมีความอุดมสมบูรณ์มากครับพี่น้อง นาแปลงนี้ทั้งหมดยี่สิบห้าไร่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช้แร่เอโตมิกหมดไปกี่ถุงครับ
ลองคำนวณ <laughs> ครับ
แต่ใช้อัตราส่วนสองต่อหนึ่ง อ่าสองต่อหนึ่งแต่ใช้ทั่วทั้งสิบห้าไร่เลย
ครับครับ
เออยี่สิบห้าไร่ใช้เต็มพื้นที่
ครับ ครับ
เป็นพื้นที่
แล้วทีนี้ได้มาฉีดเสริมตอนช่วงไหนครับ
ช่วงใกล้จะตั้งท้อง
ตอนตั้งท้อง
ครับ
ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
โดยเอาสูตรผงมาฉีด
ครับ
แล้วก็วันช่วงหนึ่ง
วันตรงแรกครับ
ช่วงแรกวัน
ครับ ตอนที่ฉีดใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
ตอนที่ขี่ก็ใส่น้ำสองร้อยลิตรผงแร่สองโล
อ๋อแร่ตัวผงสองกิโล
ครับ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
ฉีดในพื้นที่นี้นะ
ครับ
ผสมเลือดถังหนึ่งเนี่ยได้ได้ประมาณสักกี่ไร่ครับ
ได้ประมาณสามไร่ถึงสี่ไร่ครับ
สามถึงสี่ไร่โอ้แสดงว่าฉีดเข้มข้นหนาสมควร แล้วฉีดกี่ครั้งครับ
ฉีดแค่ข้างเดียวนะครับถ้า
โอ้ฉีดครั้งเดียว
ครับถ้าได้ขีดสองข้างมันจะดีกว่านี้
แล้วก็วันลงทุ่ง
ฉีดสองครั้งก็น่าจะดีกว่านี้แต่นี่ได้ฉีดครั้งเดียวแต่ผลที่ออกมาตอนนี้เรามีความพอใจบ้างน้อยแค่ไหนครับ
ครับ พอใจอย่างมากเลยครับ
พอใจเยอะอยู่แหละ เต็มใจเลยแหละ
เห็นเห็นแล้วปลื้มอกปลื้มใจไหม
ปลื้มใจครับปีนี้ได้แล้วประมาณสามสิบกว่าตัน
สามสิบกว่าตันคาดว่าเอ่อไร่หนึ่งได้ประมาณสักกี่ตันครับต่อไร่เฉลี่ย
ไร่ตัวไร่เฉลี่ยเนี่ยจะตกประมาณปันตันสาม
ตันสามไม่น่าขาดตันสามเนาะ น่าจะได้มากกว่าปีที่แล้ว
มากกว่า
เพราะว่าดูดูความ
ดูยวงข้าวเรามันดีกว่ากัน
รวงข้าวดีกว่าเม็ดก็
เม็ดก็ดี
เม็ดก็ดีเม็ดรีบมีแบงค์พี่พี่โทษหยิบ เด็ดรวงข้าวสักสักรวงเอารวงข้าวสักรวงครับเอารวงไหนก็ได้ครับเด็ดสักรวง
ยาว
อ่า
เออ
ดูสักรวงครับ โอเคมีเม็ดรีบสักเม็ดไหมครับรวงนี้
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเม็ดรีบเลย สวยมากครับพี่น้องเกษตรกรครับ นาข้าวนะครับในพื้นที่ยี่สิบห้าไร่ มีความอุดมสมบูรณ์ ชัดเจนครับต้นลำแข็งแรงครับ แล้วก็รวงก็ใหญ่ เม็ดก็ใหญ่ เม็ดรีบ ไม่มีเลยเมื่อกี้เท่าที่ดูไม่มีเลยครับ หายากมาก
อืมยังมีอยู่
ฮะสวยครับนู่นนะครับยาวไกลไปถึงต้นกล้วยนู่นนะฮะ ยี่สิบห้าไร่สวยมากครับทั้งแปลงผืนใหญ่เลย ฝั่งนี้ก็ไปถึงต้นไม้ใหญ่นะครับ
อืมแต่ตัวป่วย อืม
ฮะ สวยมาก นาข้าวนะครับ ปีนี้อำเภอปักธงชัยทำนาปัง ก็ผลผลิตตอนนี้เราจะแข่งกับภาคกลางเนาะ ภาคกลางเขาทำทั้งปี
เราแข่งเขาก่อน
อ่าแต่ปักธงชัยเราก็ทำได้แล้วนะครับ นี่เขตจังหวัดนครราชสีมา สวยมากครับสวยมาก
พอแล้วเนาะแค่นี้
แล้ว
อ่า สวยจริงๆ
เยี่ยม
เพื่อเพื่อแค่เปื้อนนิดหน่อยช่างมัน
จ้ามันเนาะ
ช่างมันไม่เป็นไร จะได้ให้เกษตรกรคนอื่นเขา ใช้ได้ ใช่ ตัวนี้รู้มั่งว่ามันจะดีจริงอย่าง
กลับมาแค่ตรงนี้พื้นที่แค่นิด
พวกผมว่ากันไหม
อืม
เดียวตรงนี้
เอาลองดูครับลองกำลองข้าวดูดิ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่โกหกกันเนาะสิ่งที่ของว่าดีก็ดีที่ว่า
โอ้โห
แค่
ไม่ดีก็คือไม่ดีเนาะ
นิดเดียวตรงเนี้ยเนี่ย
อืม
อืม
เอา
สุดยอดครับ
ครับ
พี่น้องครับสังเกตครับเอาดูดูอีกสักครั้งครับเอากำกำมานิดนึงเออ
ดู
ลองดูครับนี่รวงสวยๆครับ
แค่เพียงนิดเดียวแค่นี้นะไม่ใช่พื้นที่มากมาย
เออดูดูรวงใหญ่มากเลยครับ น้ำหนักดี
ครับ
แล้วก็เม็ดใสครับเม็ดเกล่งเม็ดใส สุดๆครับสุดๆเลย
ดู
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
แทบจะไม่มีรีบยักเม็ด
มากน้ำมากๆ
รีบมองไม่เห็นเลย
แค่ไม่มี
ถือว่าเป็นความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่แร่เอโตมิกได้มีส่วนมาช่วย ในการฟื้นฟูการพัฒนาครับพี่น้อง เอโตมิกเยี่ยม
จริง
โอ้